ศรัทธา แล้วก็รู้จักกตัญญูต่อแผ่นดิน ซึ่งเป็นที่ซุกหัวนอน เป็นที่ทำกิน จะไปอยู่ที่ไหนก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หรอกนะลูก
ผมจะจำคำสอนของคุณย่าให้ขึ้นใจเลยครับ ผมดีใจมากนะครับ ที่มีคุณย่าเป็นคุณครู ที่คอยทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจ สอนให้ผมได้รู้จักคุณค่าของแผ่นดิน
คนที่ดีเวอร์อย่างนายอาทิตย์อะ มักจะซ่อนความร้ายกาจที่เรานึกไม่ถึงไว้ข้างในค่ะ
ไม่ได้รังเกียจแต่ก็ไม่ต้องรักกันถึงขนาดนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันก็ได้นะ
หัดดูเวลาซะบ้างนะ ไม่ใช่รอให้คนมันเรียกทุกมื้อแบบเนี้ยมันเหนื่อย
โกรธก็เหนื่อยนะครับ นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เตะก็เหนื่อย แต่มันสะใจ
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจ ฉันคิดถึงแต่เธอนะคนดี
นายลงมาก่อน ฉันจะถีบเอง
ฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา
แกว่าพ่ออาทิตย์กับแม่นีเนี่ยจะปรองดองกันได้ไหมมันขยันทะเลาะกันซะจริงชะ
ถ้าผมทำให้คุณนีเห็นว่าเธอจะสามารถเรียกผมว่าพี่ได้อย่างสนิทใจเนี่ย เธอก็คงจะเรียกผมเองแหละครับ
คนที่ทำงานหนักแล้วทำได้ดี สมควรที่นีจะเรียกเขาว่าพี่ได้อย่างเต็มใจ เราจะช่วยกันดูแลสวนคุณย่าด้วยกันนะคะพี่อาทิตย์